สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องความสุขเต็มร้อย ช่องที่มีบ้านสวยๆ ที่ดินผืนงาม หลากหลายทำเลเสนอต่อท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้นุชยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่อยู่ในแหล่งทำเลที่มีโอโซนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ ที่บ้านภูผาธารา เขาใหญ่หลังนี้เองค่ะ เดี๋ยวตามนุชเข้าไปดูนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ แต่เล่นระดับนะคะ เพราะว่าบ้านที่ทำเป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำสูง พื้นที่ของบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ตารางวา เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในพร้อมกันค่ะ ห้องแรกที่อยากนำเสนอก็คือห้องรับแขกค่ะ หรือจะเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ เป็นศูนย์กลางของในบ้าน นี่ จากมุมห้องพักผ่อนหรือห้องรับแขกนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโซนที่เราวางทีวี ถัดลงมาตรงนี้จะมีแผ่นที่เล็กๆสำหรับชงกาแฟ หรือเสิร์ฟไวน์ เสิร์ฟน้ำให้กับแขก ซึ่งจะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นห้องน้ำกลางสำหรับชั้นล่างเลยค่ะ ที่นุชบอกอะค่ะว่าบ้านหลังนี้เขาเล่นระดับ เพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นบันไดไปห้องนอนเพียงไม่กี่ขั้นค่ะ จะมีอยู่สองห้องนอนใหญ่ๆนะคะนี่ห้องแรกมีขนาดใหญ่จริงๆค่ะ มีห้องน้ำในตัว และมุมนี้จะเป็นมุมที่อยู่ใกล้ที่จอดรถนะคะ เราสามารถจะเข้ามาห้องนี้จากประตูด้านนี้ได้เลยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะก็ทำตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะแต่งหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนุชจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะเก๋มากนะคะ เพราะตรงนี้จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย นี่ วันหยุดพักผ่อนตากอากาศเราก็สามารถมาแช่น้ำในห้องนี้ได้ด้วยค่ะ จากห้องนอนแรกนะคะ ก็มาห้องนอนที่สองค่ะ อยู่ติดกันเลย ห้องนอนนี้ก็มีขนาดใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะ มีโต๊ะทำงาน มีโต๊ะวางทีวี พร้อมเตียงนอน ว้าว ส่วนของหัวเตียงสวยจังเลย เดคอเรตไว้เรียบร้อยละ และทีนี้ก็มีประตูสามารถเดินออกไปด้านนอกได้เช่นกันค่ะ ห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวนุชพาไปดูนะคะ จะอยู่ทางนี้เลย สุขภัณฑ์พร้อมในส่วนของ rain shower นะคะ แยกเปียกแยกแห้งเรียบร้อยค่ะ อย่าแปลกใจนะคะว่าบ้านมีเท่านี้เองหรอ ไม่ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยถึงเกือบ ห้าร้อย ตารางเมตร จากจุดนี้นุชจะไปดูส่วนที่เจ้าของเขาต่อเติมเพิ่ม ตามมาดูเลยค่ะ นี่ ห้องรับประทานอาหารขนาดใหญ่เลยค่ะ พร้อมวิวธรรมชาตินะคะ ภูเขาหมูสี แล้วก็มีเลคอยู่ด้านหน้า มุมนี้เนี่ยเจ้าของค่ะแปลว่าเป็นมุมสุดโปรดเลยค่ะ เลยต่อเติมเพิ่มเข้ามา พร้อมกับห้องครัวขนาดใหญ่นี่ค่ะ ที่สามารถทำอาหารได้จริงนะคะ มีส่วนของไอแลนด์นะคะ มีเตาไฟฟ้า เตาแก๊สนะคะ ตู้อบซิงค์ล้างมือ แล้วก็ตู้เก็บพวกอุปกรณ์อาหารพร้อมต้อนรับเลยค่ะ ส่วนนี้เนี่ยบ้านหลังอื่นไม่มีนะคะ เจ้าของทำต่อเติมมาเพื่อรองรับแขกโดยเฉพาะเลยค่ะ จากมุมห้องครัวนะคะ นุชจะพาไปดูอีกสองห้องนอนค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมดสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำ ตามมาดูเลยค่ะ อีกสองห้องนอนจะอยู่ด้านหลังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปห้องนั้นเราจะผ่านโซนแคบๆตรงนี้นิดนึง เราเรียกว่าเป็นมุมของคุณแม่บ้านนะคะ แล้วก็คนขับรถ อันนี้จะมีโซนซักล้างเรียบร้อยจะมีอีกสองห้องนอนสำหรับแม่บ้านเลยนะคะ แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำเนี่ยเข้ามาดูได้เลยค่ะ ห้องไซส์กำลังกระทัดรัดเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเดินมาถึงสุดทางเดินของโซนแม่บ้านนะคะ เราก็สามารถเดินทะลุออกไปด้านนอกได้ค่ะ ซึ่งเราจะพบอีกสองห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เจ้าของทำเพิ่มนะคะ เพราะว่าสมาชิกมีหลายคนทำห้องนอนด้านหลังเพิ่มอีกสองห้อง ทั้งสองห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็ decorate พอสมควรแล้วนะคะ บางคนที่ชอบอาจจะปรับปรุงอะไรตามตามใจได้เลยนะคะ โทนสีอะไร ส่วนของห้องน้ำก็จะมีโซนเปียกโซนแห้งแยกเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ ตามมาดูอีกห้องหนึ่งนะคะ อยู่ติดกัน อันนี้สำหรับเราจะให้แขกที่เป็นเพื่อนมามาพักก็ได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นโซนติดกับบ้านใหญ่เลย อุ้ยแต่งน่ารักจังเลย จะเน้นเป็นโทนไม้ค่ะนะคะ มีตู้เก็บของเก๋ๆอยู่ใบหนึ่งโอ้ยทำเป็นลิ้นชักอย่างนี้ โต๊ะเตียงห้องน้ำพร้อมค่ะ ยังไม่พอเท่านี้นะคะ จุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดู เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะคะ ว้าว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 ตรงนี้เป็นบันไดที่ขึ้นไปด้านบนของบ้านเลยค่ะ โอ้โห ถ้าต้องการสูดบรรยากาศสูดโอโซนที่นี่มาได้เลยนะคะ เขาใหญ่นี่มีภูเขาแล้วก็แหล่งน้ำล้อมรอบ ถ้ามานั่งยามเช้าหรือยามเย็นนี่ โอ้โห บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ บ้านภูผาธาราแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากถนนธนรัตน์เลยนะคะ เข้ามาแค่ สิบสอง กิโลเอง หรือจะเข้าทางถนนเขาใหญ่วังน้ำเขียวก็แค่ ยี่สิบ กิโล เราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แล้วค่ะ ว้าว สวยจัง อ่าแค่นี้ไม่พอต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะอ่าเราจะเอาโต๊ะปิกนิกนะคะมาปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้แล้วก็เอาโต๊ะอาหารมาเลี้ยงเพื่อนฝูงตอนค่ำๆอากาศหนาวๆตอนช่วงเดือนธันวามกราสุดยอดเลยค่ะเนี่ยเตรียมสเปซไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เราอยู่บนหลังคาบ้านนะเนี่ยอยู่บนจุดสูงสุดของบ้านหลังนี้เลยค่ะ ยังแค่นี้ยังไม่พอนะคะนี่ลงมาดูตรงนี้สิคะส่วนของหน้าบ้านตรงนี้จะมีลานนะคะนี่สนามหญ้าอีกใหญ่เลยเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหัวมุมค่ะพื้นที่จะสองร้อยสิบสองตารางวาจะใหญ่กว่าบ้านอื่นเลยค่ะนี่เราจะทำเป็นโซนปิกนิกนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ ว้าวใครอยากว่ายน้ำท่ามกลางขุนเขาบ้าง นี่คือ facility ของภูผาธาราค่ะนี่เป็นสระน้ำเกลือด้วยนะคะว่ายน้ำท่ามกลางขุนเขาอากาศเย็นสบายเห็นไหมคะที่นี่นี่ไม่ธรรมดาเลย พูดถึงการเดินทางนะคะก็สะดวกสบายห่างจากบิ๊กซีปากช่องก็ไม่ไกลมีโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องร้านอาหารอร่อยๆแถวนี้เพียบเลยค่ะตั้งแต่มิดวินเทอร์ช็อกโกแลตแฟคทอรี่โอ้อีกหลายหลายร้านมากมายนะคะสนใจบ้านภูผาธาราสวยๆหลังนี้ติดต่อนุชได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า สอง สี่ สอง สอง แปด ว้าวเป็นบ้านพักตากอากาศชั้นดีเลยค่ะของเขาใหญ่